ในตัวหุ้นไทยนะครับ เส้นสีน้ำตาลเข้มเนี่ยเลือดหมูเนี่ย คือ SET Index ส่วนเส้นสีส้มๆเนี่ยนะครับก็คือวงเงินบล็อกครับ วงเงินบล็อกเนี่ยมีการทะยานขึ้นมาตั้งแต่ตอนปลายเดือนสิงหา ตอนแรกเนี่ยที่ตลาดมันลงลงมาจำได้ไหมตอนที่เราโดนเรื่องของโควิดแล้วตลาดลงมา หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยวงเงินบล็อกเนี่ยก็ลงมาที่ สามหมื่น ล้านแล้วนะจากประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้านก็ลงมาที่ สามหมื่น ล้านนะครับ ตอนนี้เนี่ยมันลงมันฟื้นตัวขึ้นมาตั้งแต่ปลายเดือนสิงหานะครับจาก สามหมื่น ขึ้นมา สี่หมื่น แล้วตอนนี้ขึ้นมาที่ สี่หมื่นห้าพัน ล้านครับเกินกว่า สี่หมื่นห้าพัน ล้านแล้วด้วยนะครับพีคมากแล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปนะฮะวงเงินบล็อกเนี่ยมันเคยขึ้นพีคไปได้ที่ สี่หมื่น ล้านครับสมัยตอนปี สองพันสิบเก้า แล้วทำให้ SET Index เนี่ยขึ้นไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุดครับ นะครับถ้าย้อนย้อนเวลากลับไปเนี่ยวงเงินบล็อกเคยขึ้นสูงประมาณ ห้าหมื่นสองพัน ล้านทำให้ SET Index ขึ้นไปที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลองนึกภาพนะฮะตอนนี้ สี่หมื่นห้าพัน จะไป ห้าหมื่น นะฮะสบายสบายครับจากจากตอนนั้นนะที่ตลาดมันปรับฐานลงมานะครับจาก ห้าหมื่น ล้านลงมาเหลือต่ำกว่าหมื่นล้านอ่ะวงเงินบล็อกแต่ตอนนี้นะฮะกลับมาที่ สี่หมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมเชื่อว่าผมเคยทำนายไว้สมัยเมื่อสามปีที่แล้วว่าจับตาให้ดีว่าวงเงินบล็อกอ่ะในแต่ละโบรกตอนนี้ล้นเซฟมีเงินพร้อมปล่อยกู้เยอะมากและด้วยศักยภาพของวงเงินบล็อกของแต่ละโบรกมารวมกันตอนนี้ผมเชื่อว่าไปถึง หกหมื่น ล้านไม่ยากซึ่งถ้าไป หกหมื่น ล้านผมว่ามันจะดันเซ็ตให้กลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ย ก็ไม่ยากเหมือนกันเพียงแต่ว่ายิ่งวงเงินบล็อกเยอะมันก็ตามมาด้วยความผันผวนเยอะไม่แปลกใจว่าทำไมวันศุกร์เนี่ยเราถึงได้เห็นเหตุการณ์ว่าจากบวกบวกแล้วมันก็พลิกกลับมาเป็นลบได้เพราะว่าด้วยวงเงินบล็อกเยอะแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดแรงซื้อแล้วก็แรงขายทำกำไร take profit เนี่ยรุนแรงมากขึ้นเราจะเรียกว่าความผันผวนนะฮะความผันผวนเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าหุ้นจะต้องลงเพียงแต่ว่ามันจะเหวี่ยงมากขึ้นนะครับอ่า ก็ เป็นสัญญาณไม่รู้จะอธิบายแล้วจะเข้าใจไหมคือบล็อกวงเงินบล็อกเนี่ยมันเกิดจากการที่โบรกเกอร์เขาต้องมีเงินมาปล่อยกู้ให้กับท่านใช่ป่ะเขาเป็น super margin ซึ่งตอนนี้ผมเชื่อว่า โบรกอ่ะมันมีกำไรสะสมมาเยอะปีสองปีนี้เขามีเงินพร้อมที่จะปล่อยให้กู้ให้กับท่านดอกใหญ่แน่นอนแล้วยิ่งสภาวะตลาดเอื้ออำนวยแบบนี้เนี่ยเขาจะกล้าปล่อยและยิ่งกล้าปล่อยแปลว่ากำลังพลานุภาพในการซื้อมันก็จะยิ่งมากขึ้นผมเชื่อว่าวงเงินบล็อกจาก สี่หมื่นห้าพัน จะเป็น ห้าหมื่น แล้วก็ หกหมื่น เร็วมากเดือนสองเดือนนี้มันจะไปถึงเร็วมากแล้วก็จะดันให้ตลาดขึ้นไปได้ครับเพราะฉะนั้นตลาดขาขึ้นแน่นอนดูจากวงเงินบล็อกเพียงแต่ว่า เราต้องระวังความผันผวนให้มากขึ้นอย่าไปมองว่าวงเงินบล็อกมีแนวต้านนะฮะอย่าเข้าใจผิดอย่างนั้นนะครับ วงเงินบล็อกอ่ะมันมี limit ในแต่ละช่วงเวลาไม่เท่ากันครับเราเลยไปอ้างอิงสถิติในอดีตไม่ได้เราต้องมองสถานการณ์ปัจจุบันว่าวงเงินบล็อกมันขึ้นอยู่กับอะไรมันขึ้นอยู่กับแบงก์เอ้ยมันขึ้นอยู่กับโบรกเกอร์จะกล้าปล่อยไหมซึ่งถ้าสถานการณ์ตอนนี้ผมเชื่อว่าเขากล้าปล่อยแล้วเขามีเงินอยู่ในมืออยู่ระดับหนึ่งนะฮะจากกำไรสะสมที่เกิดขึ้นในปีสองปีที่ผ่านมาปล่อยแน่นะฮะแล้วก็น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยขึ้นไปได้ต่อทีนี้เราลองมาดูครับว่าแล้วตั้งแต่ต้นเดือนถึงตอนนี้ที่วงเงินบล็อกมันเยอะๆขึ้นมาเนี่ยมันทวีขึ้นมานะฮะจากระดับแบบต่ำกว่า สี่หมื่น เนี่ยขึ้นมาเป็น สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นมากว่า ห้าหก พันล้านภายในระยะเวลาเพียงแค่สัปดาห์สองสัปดาห์เนี่ยมันเกิดจากการสะสมหุ้นอะไร นะครับอ่าเกิดจากการสะสมหุ้นอะไรล่ะเบอร์หนึ่งนะฮะ K-Bank นะฮะมีวงเงินบล็อกขึ้นมาจากต้นเดือนนะฮะห้าร้อยล้านนะครับ เค ที บี น่าสนใจมากนะครับพุ่งขึ้นมาเกือบห้าร้อยล้านเหมือนกันนะฮะเปอร์เซ็นต์ change คือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากต้นเดือนเราต้องมีการมองว่า เค ที บี ต้องมีบางอย่าง something นะฮะน่าสนใจมากนะครับบ้านปูก็ขึ้นมาสามร้อยเก้าสิบล้านครับ True สามร้อยสี่สิบกันกุลเห็นป่ะไปต่อแงเลยขึ้นมานะฮะสามร้อยยี่สิบกว่าล้านนะฮะ ซี พี โอ ก็ขึ้นมาเยอะครับนะครับพวกแก๊งพวกนี้ครับถ้าเราไปดูกันที่อันนี้คือปริมาณวงเงินบล็อกที่เพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราดูกันที่เปอร์เซ็นต์ change อาจจะอาจจะดูน่าสนใจก็ได้นะครับนะก็คือแก๊งนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์ change เปอร์เซ็นต์ change เยอะซึ่งผมอยากจับตาดู ดับเบิลยู เอช เอ นะก็ขึ้นมาเยอะนะครับจากหนึ่งร้อยห้าสิบกลายเป็นสามร้อยกว่าล้านนะครับ ซี อาร์ ซี ก็จากหกสิบแปดเป็นหนึ่งร้อยสามสิบล้าน พวกนี้ก็ลองดูได้นะครับแล้วแต่ว่าใครจะมองที่เปอร์เซ็นต์ change หรือจะมองกันที่วงเงินไปเลยนะครับซึ่งถ้าเอามองกันที่วงเงินไปเลยก็แก๊งนี้ นะครับ ประมาณนี้นะลองเก็งกำไรได้นะครับทีนี้เนี่ยรูปถัดไปที่อยากจะมาดูคืออีกปัจจัยนึงที่ทำให้วงเงินบล็อกเข้ามานะครับ ปลดกล้าปล่อยให้กับพวกเรามากขึ้นเนี่ยนะครับแต่ละโบล็อกเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะฝรั่งมันก็เข้าเยอะด้วย นะวงเงินตอนนี้การซื้อสุทธิของฝรั่งในรอบสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือเยอะมากนะครับ ดูดิจากลบ สามแสนห้าหมื่น ล้านนะครับเมื่อตอนประมาณ เมื่อตอนประมาณปลายเดือนเก้าอ่ะตอนนี้มันเหลือประมาณสักลบ สามแสนสาม อ่ะคือมันเข้ามาเป็นหมื่นกว่าล้านนะครับในที่สองอาทิตย์ที่ผ่านมา เยอะมากนะครับเห็นดิเนี่ยการซื้อของฝรั่งนะครับในหุ้นนะครับเส้นสีเขียวนะครับแล้วก็มันสอดคล้องกับอะไรมันสอดคล้องกับการเก็งกำไรค่าเงินบาทเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คือมันมีเม็ดเงินของต่างชาติเนี่ยเข้ามาซื้อในบอนด์ระยะสั้นนะครับขึ้นมา กว่า สามสี่ พันล้านในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเยอะมากนะครับเห็นว่าจากตอนที่มันเทแล้วบาทก็อ่อนค่าขึ้นไปใช่ป่ะไปที่ สามสี่ บาทต่อดอลลาร์แล้วเริ่มนิ่งแล้วนี่คือเริ่มมีการซื้อบาทกลับแล้วนะครับ unwind ดอลลาร์เหมือนอย่างที่เคยเล่าให้ฟังเลย เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วที่ผมบอกจับตาบาทให้ดีมันจะกลับมาแข็งนะครับแล้วมันจะเกิดการ unwind ดอลลาร์นี่แหละมาแล้วนะฮะแล้วก็สอดคล้องกับที่ฝรั่งเข้ามาในดีด้วยดังนั้นภาพระยะสั้น นะครับว่า consensus เนี่ยคาดการกำไรของ เค ที ซี ไว้นะฮะอยู่ที่ราวๆประมาณ ราวๆประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ซึ่งมันเยอะไป ถ้าเราลองดูที่ที่ เอส ซี บี เซก เนี่ยเขาคาดการณ์ซึ่งเราเวลาเราจะดูเวลา consensus จริงเราต้องไปเปรียบเทียบกับบรรดาพวกเอ่อโบรกเกอร์ใหญ่ๆโบรกเกอร์ของแบงก์เนี่ยเขาจะมีทีมวิเคราะห์ที่ละเอียดกว่านะฮะซึ่ง เอส ซี บี เซก อ่ะเขาก็คาดการณ์ไว้เท่าไหร่เอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ซึ่งพอเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยมันไม่ได้ออกมาต่ำคาดครับ มันออกมาใกล้เคียงคาดมันออกมา ผลประกอบการที่ออกมามันเลยสูงกว่าคาดที่ซ้ำไปเพราะว่าผลประกอบการที่รายงานออกมาคือ หนึ่งพันสามร้อยสิบหก เห็นป่ะแต่ เอส ซี บี เซก เขาคาดการณ์แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นะไอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด นะฮะดังนั้นแปลว่าผลประกอบการของกลุ่ม non bank สัญญาณตัวนี้จาก เค ที ซี ออกมามันกำลังฟ้องชัดว่ามันดีกว่าคาดครับมันดีกว่าโบรกใหญ่ๆคาดผมยังไม่ได้ไปเช็คโบรกใหญ่ๆอื่นๆนะแต่ เอส ซี บี เสร็จก็ต้องยอมรับว่าก็ถือว่าเป็นโบรกคุณภาพที่มีทีมวิจัยคุณภาพโบรกหนึ่งใช่ป่ะดังนั้นการที่ earning เขาออกมาสูงกว่าที่เขาคาดอ่ะมันกำลังสะท้อนได้ถึงว่าพวก non bank เค ที ซี เนี่ยกำลังกำลังกำลังฝ่าวิกฤตไตรมาสสามมาได้ดีดีอย่าไปดูที่ consensus เพราะว่า consensus เนี่ยไม่รู้ว่ามันใช้ค่าค่าเฉลี่ยหรือค่ามัธยฐาน หรือค่าฐานนิยมหรือตัวโหมดคือไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เขาไปเอาตัวเลขมาจากไหน consensus อยู่ดีๆมันก็เป็นตัวเลขปรากฏขึ้นมาในบูมเบิร์กจากหลายๆโบรกไงแต่พอเราไปเช็คดูในโบรกใหญ่ๆอ่ะเขาไม่มีใครคาดกำไรกันเยอะนะครับดังนั้นตัวเลขที่ออกมา หนึ่งพันสามร้อย ล้านของ เค ที ซี มันเลยแล้วมันเยอะกว่าคาดมันเยอะกว่าหลายๆโบรกคาดด้วยซ้ำไปนะครับผมก็เลยไม่ได้มีความกังวลอะไรนะฮะส่วนกลุ่มแบงก์วันนี้ถ้าจะมีประเด็นก็จะมีประเด็นเรื่องการที่มีข่าวเรื่องการถูกแฮ็กใช่ไหมครับมีการโดนถอนเงินโอนออกไปทีๆในหลายบัญชีเนี่ยซึ่งมันสร้างความตื่นตระหนกเมื่อวานเนี่ยแบงก์ชาติก็ออกมาแถลงรวมไปถึงสมาคมธนาคารไทยแล้วก็ออกมาแถลงนะครับว่ามันไม่ได้เกิดจากการข้อมูลรั่วไหลอะไรแต่ว่ามันเกิดจากการที่ร้านค้าออนไลน์ที่มันในต่างประเทศเนี่ยมันเป็นการถอนเงินไปที่ร้านนั้นนั่นหมายความว่าผมว่ามันต้องเป็นดีลระหว่างคนที่เจ้าของบัญชีกับร้านค้านั้นไว้เดิมอยู่แล้วแล้วมันมี error บางอย่างเกิดขึ้นระหว่างกันนะครับอาจจะเป็นเจ้าของบัญชีอาจจะมีการกดอะไรหลายๆอย่างโดนทางร้านดูนดูดกันแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาของทั้งระบบมันเป็นปัญหา ที่เชื่อมโยงกันระหว่างการซื้อขายที่เจ้าของบัญชีกับตัวร้านค้าออนไลน์นะครับก็ไม่น่าจะถึงขนาดกดดันกลุ่มแบงก์ในวันนี้มากนักนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาการรั่วไหลข้อมูลอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่า ผมก็ยังอ่านอ่านนะฮะ อ่านอ่านการแถลงของแบงก์ชาติยังยังไม่เคลียร์เขาไม่ได้แถลงรายละเอียดอย่างลึกอย่างให้เคลียร์มากนักก็คงต้องรอดูติดตามต่อไปนะฮะแต่เชื่อว่าคงไม่ได้กระทบอะไรมากแล้วก็ตลาดเอเชียในเช้าวันนี้ก็น่าจะยังไปได้ต่อนะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ